เรื่องนี้ทราบถึงน้องนนนี่ไหมครับ เขาได้ให้กำลังใจยังไงบ้างหรือเปล่า
เขาคงทราบนะแต่ว่ายังไม่ได้คุยกันเลยผมไม่ได้คุยกับเขาหลายเดือนแล้ว
ฮะ อ๋อ อ๋ออยู่ต่างประเทศ
ครับ ครับไม่ได้คุยกันหลายเดือนแล้วเขายังไม่ได้ติดต่อมา
อ๋อ ครับ ครับ
ถ้าเขาติดต่อมาคงจะได้คุยกัน
ครับแล้วเรื่อง การให้กำลังใจเนี่ยจากพรรคพวกเพื่อนฝูงในวงการเนี่ย
อ๋อเยอะครับ
พี่ประทับใจคนไหนมากที่สุดที่เขาจะโทรมาให้กำลังใจ
ก็ทุกๆท่านนะครับทุกๆท่านก็พยายามที่จะให้รอยยิ้มให้กำลังใจ เวลาเจอกันก็ตบไหล่ตบหลังอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันแล้วไม่ใช่เพียงคนในวงการอย่างเดียว
ครับ ฮะ
สิ่งที่มันดีประทับใจอะไรอย่างเงี้ย บางทีป้าที่เขาขายของอะไรเงี้ย
ซื้อกันประจำเนี่ยเขาก็ทัก
ที่เราซื้อกันประจำ <laughs> ไม่เป็นไรนะคุณบิลลี่นะคุณบิลลี่
โถ
นะป้าเข้าใจนะคุณบิลลี่นะคนเรามันก็มีนะอะไรเงี้ยก็แบบบีบแขนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ฮะ เหรอฮะ ก็ดีก็ดี
อย่างเงี้ยมันซึ้งไงคือเขาไม่ได้รู้จักอะไรเราเขายังมาบีบแขนเราอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยมันซึ้งงั้น
ครับ ฮะ
และคิดจะทำอะไรต่อคะนอกจากนี้นอกจากต้องพักแล้วแล้วก็
ผมอะฮะถ้าในอนาคตหลังจากพักช่วงนี้ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเริ่มต้นในเรื่องของกลับไปสิ่งที่ผมถนัดนะ
ครับก็เล่นดนตรี
หนึ่งก็คือดนตรีแล้วก็สองก็คือเรื่องอาหาร
ครับ
ผมเชื่อผมไม่พลาดแน่
พี่วิลลี่คะเล่าเรื่องเพลงล้มละลายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะมันคืออะไรแล้วก็คือเราจะได้อะไรจากเพลงนี้อะค่ะอยาก
ครับ ได้กำลังใจครับคือจริงๆผมคิดว่า
ค่ะ
อย่างในบ้านเราเนี่ย มันไม่มีมันเพลงที่มันให้กำลังใจส่วนใหญ่มันจะซึ้งๆใช่ไหม
ใช่ฮะ
มันจะแบบบางทีฟังแล้วเศร้าอ่ะ
อืม
ทีนี้เราคิดว่าเอ้ยบางทีเพลงที่เราเขียนออกมามันไม่จำเป็นต้องเศร้าอ่ะอยู่สามารถที่จะ ยิ้มแบบเขาเรียกอะไรนะยิ้มได้ในวันที่อยู่แพ้อะไรเงี้ยลุกขึ้นเต้นรำในความพ่ายแพ้บนเต้นรำอยู่บนซากปรักหักพังอะไรเงี้ย
ยิ้มได้ ค่ะ
ใช่ไหมมันก็เป็นความซาดิสอย่างหนึ่ง
ครับ
ผมก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเลย ว่าคำว่าล้มละลายเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงบ้างมันก็หมายถึงว่าชีวิตทุกคนมันต้องมีความทุกข์ความสุขเราต้องผ่านอะไรต่างๆแต่ถ้าเรา แบบเขาเรียกอะไรนะเข้าใจกับมันแล้วก็พยายามเนี่ยเราอาจจะล้มแต่เราไม่ถึงกับที่จะละลายตัวเรายังคงมีเลือดมีเนื้ออยู่ เราไม่ได้ละลายกลายเป็นน้ำเหมือนไอติมสักแท่งหนึ่งที่มันเหลือแต่ไม้แบบ เรายังมีเลือดเนื้ออยู่นั้นเราลุกขึ้นมาก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันเป็นจังหวะที่แบบ
อืม
สามารถเต้นได้ rock and roll ได้
ครับ
ครับก็นั่งทำในห้องอัด
อืม
ช่วงเวลาทั้งหมดที่ผ่านมานะครับในช่วงที่รุ่งโรจน์ที่สุดนะครับของพี่บิลลี่เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยจริงๆแล้วพี่บิลลี่ก็ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จมากทั้งทางด้านเพลงแล้วก็ละครนะครับเรตติ้งดีกระฉูดเลยถ้ามาอยู่ดีๆช่วงหนึ่งพี่ถึงหายไปจากวงการเบื่อ
อืม
หายไปไหนครับ
อะไรหรือเปล่าไม่รู้สิเหมือนกับพี่หายไปจากจออยู่ดีๆก็หายไป
ไม่เห็นเลยอืม
อ๋อคือหนึ่งคือผมไม่ค่อยได้เล่นละครมั้งครับหลังๆเพราะว่าอายุด้วยอายุที่มันเยอะขึ้น
ฮะ ครับ
นะฮะปีผมเล่นละครครั้งสุดท้ายคือประมาณปี 2541 อาจจะจำได้นะครับคือเรื่องสุสานคนเป็น
อืม โอ้ย้อนไปไกล่มากอะ
อ๋อดูอยู
เห็นไหมครับอาชีพเล่นเป็นอาชีพตอนนั้นแล้วหลังจากเรื่องนั้นเนี่ย
ใช่ ชี
ผมก็รู้สึกว่าอิ่มตัวกับละคร
ครับ
นะฮะแล้วก็มาทำในเรื่องดนตรี
ครับ
อย่างค่อนข้างจะจริงจัง
ก็แปลว่าตอนนี้คือพี่บิลลี่ก็คือโฟกัสกับเรื่องงานดนตรีที่ตัวเองถนัดไป
งานดนตรีบางทีคือเหมือนบอกนะครับบอกว่าเอ้ยแล้วทำไมทำอยู่ถ้างานดนตรีมันไม่ได้เงิน
ครับ
ถ้านักดนตรีในเมืองไทยทุกคนเลิกทำงานดนตรีหมด พวกเราเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้เงินนะครับไปถามได้เลย ไม่ว่าวงดังๆเนี้ยถ้าคงทุกคนจะพูดแบบเดียวกับผมว่ารายได้เราหดไปมากกว่าเยอะแล้วเดี๋ยวนี้แม้แต่ค่าย
ครับ
entertainment ต่างๆ เขาไม่ออกซีดีแล้วไม่เห็นนะฮะเขาจะไม่ยอมให้ศิลปินออกเป็นแผ่นแล้ว
อืม ใช่ไม่ค่อยเห็น
เป็น
เขาจะ
จะหา
ซิงเกิล
รวมฮิต
ซื้อ
ไป
เขาจะรวมเอาเพลงเก่าๆเป็นรวมฮิตมาออกแล้วก็รวมฮิต
เป็นรวมฮิตรวมฮิต
MP3
ครับ
ใช่ไหมครับมาขายในราคาที่ถูกๆเพื่อไม่ให้คนไป BitTorrent เพราะฉะนั้นรายได้ของศิลปินในเมืองไทยเนี่ย บางคนก็ต้องไปทำอาชีพอื่นเหมือนเราพยายามที่จะไปทำอาชีพอื่น
ครับ
เพื่อที่จะมีรายได้มาแต่เราก็ไม่ทิ้งอาชีพนี้
อื
นะครับเพราะว่ามันเป็นงานที่เรารัก
ม
เหมือนกับชาวนาบางทีปลูกแล้วเขาปลูกออกมาแล้วข้าวขายไม่ได้ทำไมเขายังต้องปลูกข้าวอยู่
ยังต้องปลูก
ถูกไหมครับเพราะชาวนาไม่ปลูกข้าวแล้วใครจะปลูกก็เหมือนกับศิลปินเพลงถ้าเราไม่แต่งเพลงถ้าเราล้มเลิกกันไปหมดแล้วแล้วจะเหลือศิลปินเพลงอยู่เท่าไหร่ในเมืองไทย
อืม
คิดไหมคะว่าเราเป็นศิลปินที่ไม่เหมาะกับธุรกิจ
อันนี้จริง
ไม่คิดนะครับผมเหมาะกับธุรกิจแต่ผมพลาดไปเท่านั้นเอง
ค่ะ
อืม
อยากจะทำอะไรบ้างคะที่เราไม่เคยทำอะค่ะ
ผมอยากทำเหรอฮะผมอยากทำร้านอาหารที่แบบมีคอนเซ็ปต์ไม่เหมือนคนอื่นในอนาคต ฮะอาจจะเป็นร้านอาหารที่ มีอาหารรวมในหลายๆชาติ ใน AEC มาอยู่ในร้านนี้เพื่อให้คนไทยเนี่ยได้ชิมอาหารของ
อืม
AEC อะไรอย่างเงี้ย
ชอบอาหารนี่ ชอบทำอาหารด้วยป่ะคะ
โอ้หลงไหลเลยครับอันนั้นเป็น
ตั้งแต่เมื่อไหร่พี่เพราะว่า
<laughs>
ตั้งแต่เด็กแล้วครับ
เหรอฮะอ๋อแต่ว่าแต่ก่อนนี้เราจะจำภาพพี่บิลลี่เป็นร็อกเกอร์แล้วก็เป็น
ใช่
ครับ
นักร้องมากกว่า
เออ
เอาร็อกเกอร์ทำอาหารไม่ได้ครับ
ได้แต่ผมมองว่า
<laughs>
พี่เริ่มชอบอะไรมาก่อนกันระหว่างการร้องเพลงกับการทำอาหาร
อาหารนี่มันทำอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วไงครับมันเป็น
อ๋อ
ทำตั้งแต่เด็กๆทำอยู่ในชีวิตประจำวัน แล้วก็มีครอบครัวก็ทำให้ที่บ้านทาน
ครับ
นะฮะแล้วก็ส่วนดนตรีนี่เราก็ร้องเป็นอาชีพแล้วก็แต่งเพลงเป็นอาชีพมันเป็นของที่ไปควบคู่กันช่วงเวลาอยู่บ้านเราก็ทำอาหารเวลา
อืม
ทำงานแล้วก็ร้องเพลง
อืมอ่ะอันนี้ถามเป็นในความรู้สึกแฟนเพลงตอนนั้นเนี่ยรู้สึกพี่บิลลี่อยู่กับค่ายใหญ่ค่ายหนึ่ง
ครับ
จนถึงชุด
แกรมมี่ GMM ฮะ
บิลลี่ทรงเครื่องถูกไหมฮะอันนั้นคือสุดท้าย
ผมอยู่กับแกรมมี่ 4ชุดครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ชุดแรกบิลลี่บิลลี่
ครับ
บิลลี่เข้มเข้มตลอดและทรงเครื่อง
ครับ ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นทำไมถึงเดินออกมาพี่มัน
หมดสัญญาครับเราก็ไม่ได้ต่อมันมีจุดเปลี่ยนแปลง
ครับ
แล้วก็ออกมาเริ่มออกมาทำงานเองเริ่มออกมา หมายถึงว่าเริ่มออกมาที่จะแต่งเพลงด้วยตัวเองทั้งหมดนะฮะจากชุด1ชุด 2ชุด1ชุด2เนี่ยฮะเป็นพี่ๆแต่งให้
อืม ครับ
นะครับเป็นพี่ๆในแกรมมี่ที่เขียนให้อย่างเช่นพี่ดีนะพี่ดีได้เขียนเพลงดีๆให้ผมมากมายเหลือเกิน นะที่มีชื่อเสียงนะฮะ คุณแอมสวรักษ์ก็ได้เขียนเพลงเช่นคำมักง่ายพี่ดีก็เขียนเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมอยากตะโกนฟ้าสะใจเป็นนักแต่งเพลงที่ดังที่ดีของแกรมมี่แต่พอเราออกมาจากแกรมมี่เนี่ย
อืม
เราก็คือเหมือนกับว่าต้องโตขึ้น
ครับ
นะฮะเพราะว่าผมมี aim มีจุดเป้าหมายที่ต้องการจะเขียนเพลงเองทั้งหมด ผมก็มาเริ่มทำชุดบิลลี่บรรลือโลกแล้วก็ออกมาเป็นเพลงที่
เหมือนจะมีแรปหน่อย
สวัสดีแรปโยหลายๆคนรู้จักใช่ไหมฮะกลับบ้านเถอะน้อง
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งก็ติดนะเพลงนั้นแล้วก็
ก็เป็นที่รู้จัก
แฟนคลับจริงๆเลยนะคะเนี่ย
เฮ้ยเราชอบมากเลย
ครับ
ชุดนั้นมียังดีอยู่
ก็มีหลายๆเพลงที่คนรู้จักแต่ก็คือเป็นจุด
ที่โดนด้วยนะ
turn point ที่เรา มาเป็นนักแต่งเพลงด้วยเต็มตัวเป็นทั้งศิลปินนักแต่งเพลงแล้วก็เป็น นักดนตรีอัดเสียงด้วย
จากวันนี้นะฮะนับจากวันนี้ต่อไปพี่บิลลี่โอแกน
ครับ
จะเดินต่อไปในทิศทางไหนครับ
ค่ะ
ก็ ตอนนี้เอาใกล้ๆก่อนแล้วกันนะ
เอาใกล้ๆก่อนนะ
ตอนนี้เอาใกล้ๆเนี่ยเรามีโปรเจกต์กันว่าเดี๋ยวจากนี้ผมจะถ่ายมิวสิกวิดีโอ
ครับ
นะฮะเพลงเนี่ยเพลงล้มละลาย
ล้มละลาย
จะถ่ายมิวสิกวิดีโอกันให้สนุกสนุกให้มันปลอบใจคนที่ล้มละลายให้มันไม่เครียดมาก
ครับ
run ที่2ก็อาจจะจัดคอนเสิร์ตที่จะ เป็นการกุศลนะ หาเงินที่จะช่วยคนที่ ไร้ที่พึ่งพิงคนอนาถา
อื
นะครับ
ม
อาจจะเป็นปาร์ตี้ so sorry ที่ฮะเพราะในเพลงเรามีคำว่า so sorry
So sorry
เราก็อาจจะทำ so sorry party เพื่อที่จะหาเงิน ช่วยคนอนาถา
ครับ
อันนี้เราทำแน่นอนเราเพิ่งคุยกับคุณชีวาคลาสสิกเมื่อวานนี้ ครับ
ยังไงฝากข่าวมาได้นะฮะรายการ True Insider
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะเชิญไปดูด้วยครับ
ยินดี ยินดีครับยินดี
แฟนคลับของ
ครับเพราะไหนๆเราก็ ล้มแล้ว เราก็คิดว่า
ฮะ
ขึ้นมาใหม่
ยังมี
เผื่อแผ่คนอื่นได้
homeless มีคนที่ต้องการความช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่งพิงอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราจัดคอนเสิร์ตแล้วเราหาเงินไปช่วยเขาได้เนี่ย เราคงยิ้มได้กว้างยิ่งขึ้นอีก
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
อืม แฟนคลับของพี่บิลลี่จะติดตามพี่บิลลี่ยังไงอะคะ
ก็แฟนเพจนะครับ ก็ไป search ดูใน Facebook ผมไม่มี Instagram
ค่ะ ทำไมคะ
ไม่มี Twitter
ทำไมอะคะ
มันเยอะไปอะครับผม
มันคือทุกวันนี้คือพวกเราต้องอยู่ด้วยโซเชียลมีเดียนะคะ
ก็เยอะเยอะไปอะครับ มันหัวสมองจะไม่ทัน
โอเค Facebook นะคะแล้วก็
ฮะ มี Facebook มีแฟนเพจ
ค่ะมีแฟนเพจนะคะ
ครับก็เข้าไป search ดูนะครับแฟนเพจก็
Billy Organ
ใช่ บิลลี่โอแกน
ค่ะ
เขียนเป็นภาษาอังกฤษเลย
ครับครับเขียนแต่ว่าเพจเป็นภาษาไทยนะครับ
ภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะ อ่า
แล้วก็เราสามารถที่จะดาวน์โหลดเพลงนี้ได้ไหมคะ
เพลงนี้ดาวน์โหลดฟรีเลยครับ
ล้มละลายค่ะ
เพลงล้มละลายนี้ผมไม่ได้ทำมาขาย ผมทำมาให้กำลังใจจริง ๆ แล้วก็ตอนนี้ เข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ file dropper นะครับ filedropper.com/master1 อันนี้เป็นชื่อของลิงก์ที่ผมอัพขึ้นไปนะครับ
อืม ครับ
นะ filedropper.com/master1
อืม
โหลดได้เลยครับ ไม่เสียเงิน
ไม่เสียเงิน
โหลดเป็นกำลังใจนะครับ
ครับ
ค่ะ
พี่บิลลี่อยากจะฝากอะไรถึงแฟนคลับที่เขาแสดงความห่วงใยกับพี่บ้างครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านเลยครับ ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยที่ให้เกียรติเชิญมาพูดถึง เรื่องราวชีวิตผมถือว่าได้เป็นตัวอย่างนะ
ครับ
bad example
<laughs> ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกจริงๆเชิญพี่บิลลี่มาวันนี้
เป็นตัวอย่าง มันมีตัวอย่างที่ดีกับตัวอย่างที่ไม่ดี
พี่บิลลี่มารายการเราวันนี้ผมเชื่อนะครับว่าจะมีคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็ยังสามารถที่จะยิ้มได้ในวันที่เลวร้าย
ค่ะ
ครับ
อยากจะให้พี่บิลลี่เนี่ยส่งต่อกำลังใจให้กับคนที่เจอสถานการณ์แย่ๆแบบนี้เหมือน
อืม
ก็เนี่ยครับอย่าไปนั่นนะฮะมันอย่าไปกลัวมันฮะยังมีชีวิตยังมีลมหายใจนี่มีอะไรให้เราทำอีกเยอะฮะเราอาจจะชะงักไปครู่หนึ่งเหมือนกับเป็นเหน็บอะเป็นเหน็บคุณเคยเป็นเหน็บไหมฮะเวลาเนาะนั่งอยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ยลุกไม่ได้เลยเอ้ยเป็นอัมพาตเปล่าไม่ใช่จริงๆไม่ถึงอัมพาตคุณเป็นแค่เหน็บ
กันนะ ครับ ครับ
เขย่าขาอะไรสักหน่อย แล้วค่อยๆ
เดี๋ยวก็หาย
ลุกเดี๋ยวก็เดินได้
ค่ะ
ครับอย่าไปนะบางคนเจ๊งมากกว่าผมอีกนะ
เยี่ยมจริงๆอืม
อย่างผมนี่ยังถือว่าไม่ได้เหมือนพวกเศรษฐีพันล้านอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเวลาเขาบางทีเขาหนักกว่าเราอีก นะฮะในวงการเมืองไทยวงการธุรกิจผมเคยอ่านมีเรื่องหลายๆท่านก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบเอ้ยคิดว่าแบบเขาเจ๊งมากกว่าเราอีกเขายังอยู่เลย
อ่า
ค่ะ
เขายังไม่เดือดร้อนเลย
ต้องสู้
ต้องสู้ใช่
ต้องสู้ต่อไปครับ
ชีวิตต้องสู้ต่อไป
ต้องสู้
นะครับ
ต้องสู้จึงจะชนะ
<laughs> วันนี้นะฮะตอนท้ายรายการพี่บิลลี่เตรียมมาอีกหนึ่งเพลง
ครับ
ซึ่งนะครับเป็นเพลงคลาสสิกมากๆเลยสำหรับแฟนๆนะผมเชื่อว่าทุกๆคนต้องรู้จักเพลงนี้ของพี่บิลลี่นะครับเดี๋ยวจะให้พี่บิลลี่เนี่ยปิดรายการ
ดีเลยค่ะ
ด้วยเพลงนะครับเดี๋ยวเราจะขอลาพี่บิลลี่ตรงนี้เลยต้องขอบคุณพี่บิลลี่มากๆนะครับ
ขอบคุณคุณเลียวพูดมากเลยครับขอบคุณแองจี้แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณครับ
True Insider นะครับ
ครับผม
มีอะไรที่ผมรับใช้ได้ยินดีนะครับ
ครับ
ครับผม วันและคืนที่เวียนหมุนผ่านชีวิตที่ทนมันนาน เหลือเกิน มันเกินจะทนแล้วใจ ทำอะไรให้เธอทุกอย่างวาดความหวังด้วยความจริงจัง ยิ่งใหญ่ ไม่เหลืออะไรให้เห็นกันเลย มีสิ่งเดียวก็คือช้ำใจ แบกเอาไว้มากมายเกินไปเหลือทน ไม่รู้จะโยนให้ใคร แต่บนแผ่นดินที่มันกว้างใหญ่ หากจะพอฟังความตรอมใจ ที่มี ชีวิตคงดีกว่าที่เป็นมา เจ็บใจนักเพราะรักมากไป ไม่เตรียมใจสบ้าง ไม่ระวังก็เพราะมัวแต่ไว้ใจ เก็บความหวังจริงจังที่ให้ไป ฝังลงในพื้นดิน แล้วลืมมันให้สิ้นไปจากใจเสียคงดี
ได้ข่าวมาว่านะคะมันจะมีข่าวลือค่ะว่าติดยาบ้างติดเหล้าบ้างไม่สบายบ้างตกอับบ้างเป็นยังไงคะข่าวจริงหรือเปล่า
พี่จะบอกตรงด้วยความสัตย์จริง ต้องประหยัดทุกอย่างก็ต้องประหยัด
ค่ะ
การใช้เงินการกินอยู่ก็ต้องประหยัดต้องรู้ว่าอันไหนควรจะใช้อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องอยู่ให้เป็นแล้วก็ต้องรู้จักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ
อืม ครับ
เพราะคบกับแฟนก็เลยไม่มีลูกนะคะก็มีข่าวลือว่าเป็นกระเทยแปลงเพศจริงหรือเปล่าคะ